เรียนท่านคณะกรรมการคณะครูแผนกเทคโนโลยีสารสนเทศและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอโปรเจกต์การสร้างและพัฒนาเว็บไซต์ศูนย์บ่มเพาะวิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่ คณะผู้จัดทำนะคะ นางสาว Natnida Kamong นางสาวเพียงฟ้าแซ่พันคำ ครูที่ปรึกษานะคะ อาจารย์ชมนาถพรหมิจิตรอาจารย์วราพรแผ่นฟ้าและอาจารย์อโนไทยเชี่ยวชาญค่ะ ปัญหาที่เราพบนะคะก็คือวิทยาลัยของเรายังไม่มีเว็บไซต์ศูนย์บ่มเพาะโดยเฉพาะของวิทยาลัยทำให้ไม่สามารถที่จะแพร่ข่าวสารข้อมูลที่น่าสนใจของโครงการนี้ออกไปอย่างทั่วถึงค่ะ วิธีการแก้ปัญหานะคะ พวกเราผู้จัดทำจึงเริ่มมีความคิดเห็น มองถึงปัญหาแนวคิดที่เกิดขึ้นทำให้เรามีมุมมองที่จะสร้างเว็บไซต์ โดยเฉพาะของวิทยาลัยของศูนย์บ่มเพาะวิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่ค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ 1. เพื่อสร้างและพัฒนาเว็บไซต์ศูนย์บ่มเพาะวิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่ 2. เพื่อหาคุณภาพของเว็บไซต์ศูนย์บ่มเพาะวิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่ค่ะ กลุ่มเป้าหมายนะคะ นักเรียนนักศึกษาอาจารย์ บุคลากร วิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่ กลุ่มคนทั่วไปที่สนใจเกี่ยวกับโครงการของศูนย์บ่มเพาะค่ะ แผนภาพการทำงานนะคะ หรือว่าระบบไดอะแกรมก็คือ เราจะเริ่มต้นศึกษาค้นคว้าข้อมูล การทำเว็บไซต์ ออกแบบเว็บไซต์ เราจะทดสอบการทำงานของเว็บไซต์นะคะ ถ้าไม่ผ่านเนี่ยเราจะนำกลับไปปรับปรุง ซึ่งมันจะวนลูปอยู่แบบนี้ค่ะ จนกว่ามันจะผ่านและเราถึงจะจบ step ที่ 1 นะคะ ต่อไป step ที่ 2 เราจะนำจาก step ที่ 1 นะคะ ก็คือเราจะให้ผู้เชี่ยวชาญประเมิน ก็คือผู้เชี่ยวชาญของเราเนี่ยมีทั้งหมด 5 ท่านค่ะ ถ้าผู้เชี่ยวชาญประเมินว่าไม่ผ่าน เราก็ต้องนำไปปรับปรุงค่ะ ซึ่งมันจะวนลูปอยู่แบบนี้ค่ะ แล้วสุดท้ายนะคะ ถ้าผ่านปุ๊บ เราจะให้นักศึกษาเนี่ยประเมินความพึงพอใจต่อเว็บไซต์ค่ะ แล้วเราก็จะวิเคราะห์ข้อมูล ประเมินผล สรุปผลนำเสนอ แล้วก็สิ้นสุดการทำงานค่ะ ส่วนต่อไปนะคะก็จะเป็นส่วนของเว็บไซต์ค่ะ ซึ่งเราสามารถค้นหาในเบราว์เซอร์ต่างๆ ได้นะคะ เพียงแค่พิมพ์คำว่า cubi.cmtc.ac.th ค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นเว็บไซต์ศูนย์บ่มเพาะวิสาหกิจวิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่นะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องเรียนให้ทราบก่อนว่าเว็บไซต์ของเราเนี่ยจะทำขึ้นเพื่อเผยแพร่และกระจายข่าวสารของโครงการศูนย์บ่มเพาะ ดังนั้นนะคะจึงไม่มีระบบ login หรือว่า logout นะคะ มาค่ะต่อมานะคะก็จะเป็นหน้าแรกนะคะ ส่วนประกอบหน้าแรกของเราเนี่ยจะประกอบด้วยข้อมูลต่างๆ เช่น เราให้คำปรึกษาหรือว่าเราให้บริการในด้านไหนบ้างอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนหน้าที่2นะคะ ก็จะเป็นวัตถุประสงค์ของโครงการศูนย์บ่มเพาะและก็ประวัติความเป็นมาของโครงการค่ะ ต่อไปนะคะ เมนูถัดไปจะเป็นเมนูของโครงสร้างค่ะ ซึ่งโครงสร้างนะคะก็จะเป็นโครงสร้างของการบริหาร ศูนย์บ่มเพาะวิสาหกิจเพื่อการศึกษาค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เมนูต่อไป จะเป็นเมนูเกี่ยวกับการบริการนะคะ การบริการเนี่ย ก็จะเป็นการให้บริการทั้งหมดของศูนย์บ่มเพาะวิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่นะคะส่วน เมนูถัดไปก็จะเป็นข่าวสารหรือว่า Info CMTC UBI ค่ะ ซึ่งเราจะนำเสนอข่าวสารเกี่ยวกับโครงการของเรานะคะ ว่าเราไปออกงานที่ไหนเรา ดูงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราไปศึกษาดูงานอะไร แล้วก็การอบรมแผนธุรกิจอย่างเงี้ยค่ะ ส่วน เมนูถัดไปนะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับเราค่ะ ซึ่งเกี่ยวกับเราเนี่ยเมนูนี้ก็คือจะลิงก์ไป หน้าเว็บไซต์ของวิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่ค่ะ แล้วก็ เมนูต่อไปนะคะ การบ่มเพาะค่ะ การบ่มเพาะเนี่ยเมนูนี้จะเป็นข้อมูลของการบ่มเพาะนะคะ ก็จะมีซึ่งประกอบด้วยขั้นตอนการบ่มเพาะ คุณสมบัติของผู้เข้าร่วมโครงการค่ะ แล้วก็ติดต่อเรานะคะ ติดต่อเราเนี่ยจะเป็นศูนย์บ่มเพาะวิสาหกิจก็คือสถานที่ที่ใช้ในการติดต่อเราอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเช่นว่าเราตั้งอยู่ที่ไหนอะไรประมาณนี้ค่ะ